สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องสำหรับผู้แสวงหาความเข้าใจในบุญ บาปและกรรม วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่หลายคนสงสัย การเข้าวัดทำบุญได้บุญจริงไหม แค่เดินเข้าวัด ไหว้พระ สวดมนต์ ใส่บาตร แบบนี้ได้บุญไหม หรือแค่ทำไปตามกระแสนิยม เราจะมาเปิดมุมมองผ่านหกตอนต่อไปนี้ ที่จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล บุญคืออะไร ทำไมคนเราจึงแสวงหา คำว่าบุญในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่การใส่บาตร ถวายสังฆทาน หรือสร้างวัดเท่านั้น แต่หมายถึงพลังงานแห่งความดี ที่เกิดจากเจตนาในการกระทำที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เจตนาเป็นตัวกรรม นั่นหมายความว่า การกระทำใดๆ ที่มีเจตนาที่ดี ย่อมนำมาซึ่งผลดี เรียกว่าบุญ ในทางตรงกันข้าม การกระทำด้วยเจตนาร้าย แม้ดูเหมือนดีภายนอก ก็อาจไม่เกิดบุญเลย หลายคนเข้าวัดด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าแค่ไปก็ได้บุญ หรือใส่เงินเยอะจะได้บุญเยอะ ความเข้าใจนี้ไม่ผิดทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเช่นกัน บุญจึงเป็นเรื่องของเจตนา บวกความเข้าใจ และการกระทำ ในตอนนี้จึงขอสรุปว่า บุญไม่ใช่ของซื้อขาย บุญไม่ใช่สิ่งที่วัดด้วยเงิน บุญต้องเกิดจากใจที่ดี มีเมตตา และไม่เบียดเบียนผู้อื่น แค่เข้าวัดได้บุญเลยไหม หรือแค่หลอกตัวเอง หลายคนถามว่า แค่ไปวัดได้บุญไหม คำตอบคือ แล้วแต่เจตนา ไปวัดแล้วทำอะไร ไปเพราะใจสงบ อยากฟังธรรม สวดมนต์ เจริญสติ เท่านี้ก็ได้บุญแน่นอน แต่ไปเพราะเพื่อนชวน หรือไปเพราะกลัวบาป แบบนี้ได้บุญน้อย ไปถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลว่าฉันเป็นคนดี แบบนี้อาจไม่ได้บุญเลย การได้บุญจริงต้องประกอบด้วยสามอย่างคือ เจตนาอยากทำดี การกระทำด้วยความเคารพไม่ลวกลวก และผลที่เกิดขึ้น ใจสงบเกิดปัญญา แม้จะไม่มีเงินถวายสังฆทานเลย แต่แค่เข้าไปกราบพระด้วยใจสงบ ก็ถือว่าได้บุญมาก ในขณะที่บางคนถวายของแพง แต่ดูถูกพระ เหยียดผู้อื่น หรือหวังแค่รวยเร็ว แบบนี้ไม่เกิดบุญ ทำบุญแบบไหนถึงได้บุญแท้จริง ไม่ใช่ทุกการทำบุญจะนำบุญมาให้เสมอไป มีสามปัจจัยสำคัญที่ทำให้การทำบุญเกิดบุญจริง หนึ่ง ทาน ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่อวด ไม่ดูถูกผู้รับ สอง ศีล รักษากาย วาจา ใจ ให้สงบ สะอาด เช่น ไม่โกหก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์เป็นต้น สาม ภาวนา ฝึกจิตให้ตั้งมั่น มีสติ มีปัญญา เช่น การสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติ บางคนทำทานมาก แต่ไม่มีศีล เช่น เอาเงินจากอบายมุขมาทำบุญ หรือทำบุญแล้วยังพูดจาหยาบคาย อิจฉาริษยา นั่นคือทำบุญแต่ใจไม่บุญ ดังนั้นเราต้องทำให้ครบทั้งสามประการถึงจะได้บุญแท้จริง
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเข้าวัดทำบุญ มีความเข้าใจผิดหลายอย่างที่ทำให้การทำบุญกลายเป็นการสะสมอัตตา เช่น คิดว่าทำบุญเยอะเท่ากับชาตินี้ต้องรวย บุญไม่ใช่การจ่ายเพื่อแลกโชคลาภ แต่เป็นการกล่อมเกลาจิตใจ คิดว่าบริจาคเงินมาก ได้บุญมากกว่า บุญวัดจากใจที่ให้ไม่ใช่แค่จำนวนเงิน ไปวัดบ่อย เท่ากับดีแน่นอน ถ้าไปวัดแต่ยังดูถูกคนอื่น ยังโกหก ยังเห็นแก่ตัว ก็ไม่ได้บุญจริง หวังแต่ให้หลวงพ่ออวยพร หรือตั้งจิตขอพร สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างแรงใจ แต่ไม่ได้แทนการลงมือทำจริง เข้าวัดแล้วไม่ได้บุญเพราะอะไร มีหลายเหตุผลที่ทำให้การทำบุญไม่ก่อบุญ เช่น ไม่มีศรัทธา ทำบุญแบบเฉยๆ ไม่เข้าใจ ไม่ตั้งใจ ทำบุญเพราะอยากเอาชนะกรรมทันที แบบนี้คือหวังผลไม่ใช่ปล่อยวาง ทำบุญแล้วดูถูกคนอื่น เช่น ฉันดีกว่าเพราะทำบุญเยอะกว่า เอาบาปมาสร้างบุญ เช่น เอาเงินจากธุรกิจผิดศีลธรรมไปถวายวัด บุญที่แท้ต้องเกิดจากความเข้าใจ ความเมตตา และปัญญา ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ บุญที่ทำก็เปรียบเหมือนใส่น้ำในตะกร้า คือรั่วหมดไม่เหลือผล วิธีเข้าวัดให้ได้บุญจริงและยั่งยืน วี เอส สิ่งที่ควรทำ ตั้งใจเข้าวัดด้วยความสงบ ถ่อมตน ฟังธรรมแล้วนำไปคิดและใช้ในชีวิตจริง รักษาศีลอย่างน้อย ศีลห้าให้ครบ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ไม่ต้องนาน แต่ทำสม่ำเสมอ ถวายทานตามกำลัง ไม่เดือดร้อนใคร แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หวังแต่ผลลัพธ์ทางวัตถุ ทำบุญเพราะกลัวหรือเพราะกระแสสังคม อวดบุญ อวดความดี ด่าคนอื่นที่ทำบุญไม่เหมือนตน เห็นไหมครับ การเข้าวัดทำบุญได้บุญจริง แต่อยู่ที่ว่าเราทำด้วยใจแบบไหน และเข้าใจบุญแค่ไหน บุญแท้ไม่ได้อยู่ที่วัด แต่อยู่ที่ใจที่ใสของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe